เซ่ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับพี่ซันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเป็นวันสำคัญมากๆ เพราะเป็นวันที่เรารอคอยกล่องสุ่มพิมรี่พายวันนี้ก็โหฝนก็ตก เราก็เลยต้องเปลี่ยนกันแกะไปแกะในบ้าน น้องๆ ตามมาดูกันเลยดีกว่า จะปังหรือเปล่า มาแล้ว โอ้โห วันนี้เชฟ เชฟจะมาเปิดกล่องพิมรี่พายใช่ไหมครับ เชฟขา มาแล้วจ้ะน้องๆ เดี๋ยวมาดูนะจ๊ะว่าจะได้อะไรหรือเปล่าลุ้นนะ แม่บ้านพี่ซันอยากได้กระเป๋า ตู้เย็นเครื่องสำอางอะไรสักอย่างแต่ส่วนตัวพี่ซันอยากได้เครื่องทำน้ำแข็งแต่ มันยกไหวก็ไม่น่าใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นแบบไหน มาดูกันเลย พร้อม ติ๊กต็อกพร้อม โอ้โห โอ้โห กรีดแล้วหนึ่ง บอกเลยนะจ๊ะว่าตอนนี้เราเปิดกันแบบสดๆนะจ๊ะ Everything Jingle Bell จุ๊บๆโหเกือบเกือบเดินบาท อาชา อ่ะโอ้โห สิ่งแรกที่เราเจอนะคะ ปิดก่อน เดี๋ยวเราตกใจ คือ Air Bubble เดี๋ยวเราต้องใช้เก็บไว้ก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มพิมรี่พายไลฟ์สดพร้อม YouTube พร้อม TikTok พร้อม อยากได้อะไร ซี เอฟ ลองดูกันนะจ๊ะ เขาเรียกว่าเปิดกันแบบขำๆ แต่แต่ละคนก็มีเป้าหมายสำคัญแล้วล่ะว่าอยากได้อะไร <laughs> ใครอยากได้อะไรก็ลองพิมพ์กันมาดูนะจ๊ะ อ๋อ น้ำปลาร้าเราก็มีนะจ๊ะ พร้อม พร้อม กล่องสุ่ม พร้อม นับถอยหลัง เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด โอ้โห ทุกคนบอกอาจารย์พอเหอะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดแล้วจ้า กล่องสุ่มนะจ๊ะ สุ่มหนึ่งนะจ๊ะ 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 อย่างแรกนะจ๊ะที่เราจะเจอกันนะคะ คือ Air Bubble โอ้โห ลงทุนนะ ลงทุนนะ ถือว่าเป็นการแพ็คแพ็กเกจจิ้งแบบลงทุนนะ เพราะว่าเห็นไหมถุงก็ยังเป็นตาพิมรี่พาย ถือว่าเป็นการ มีการลงทุนในเรื่องของแพ็กเกจจิ้ง อันนี้เราต้องไม่อวยกันนะ เฮ้ย กล่องใหญ่นะ แต่ของน้อยมาก ดูดิ ไอเนี้ยลองหลายชั้นมากเลยอะ กล่องใหญ่นะ แต่ของน้อยมากนะ ไปตายไปกรีด โอ้โห เห็นสีหน้าแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยฉันทำอะไรลงไปเนี่ยไม่เป็นไร โอ้โหของน้อยมาก ราคานะคะราคาของทั้งหมดในนี้นะคะ เขาคงอยากให้เรากินเนาะแลจะมีของกินราคาของทั้งหมดในนี้นะคะรวมทั้งหมดยี่สิบเจ็ดชิ้นนะคะราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า บาทนะจ๊ะ สายแม่บ้านสายแม่บ้านเข้ามาดูได้เลยสายแม่บ้านนะจ๊ะสายแม่บ้านเข้ามาดูได้เลยนะจ๊ะอ่ะ นี่จ้ะ แม่บ้านอยากได้ตู้เย็นเครื่องสำอางไม่ได้แล้วนะจ๊ะผิดหวังแล้วหนึ่งหลังกล้องแล้วปูโอ้ยกูผิดหวังแล้วหนึ่ง เคาน์เตอร์เครื่องสำอางไม่น่ามีจ้ะ ทองเหรอไม่น่ามีเหมือนกันจ้ะ <laughs> อย่างแรกขอหยิบก่อนนะคะแล้วรู้ไหมเพิ่งสั่งยาแปรงสีฟันมาแล้วยาแปรงสีฟันมาแล้ว อาจจะต้องบอกปล่อยแล้วนะ อย่างแรกนะจ๊ะเป็นยาสีฟันเอาไม่ใช่แปรงสีฟันนะจ๊ะขนนุ่ม ทู in วัน พร้อมใช้นะจ๊ะคักสีนะคะบรรจุแปดชิ้น ใครอยากได้อะไร ซี เอฟ มาได้นะจ๊ะ ซี เอฟ มาได้นะจ๊ะลองบอกนะจ๊ะว่าชอบไม่ชอบจะปล่อยหรือไม่ปล่อยนะจ๊ะอย่างแรกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะบอกก่อนว่าไม่ได้เปิดนะจ๊ะไม่ได้เปิดเพิ่งจะมาเปิดกันนะจ๊ะอย่างแรกนะจ๊ะเป็นแปรงสีฟันแปลกชิ้นนะจ๊ะเป็น ทู in วัน ทู in วัน คืออะไรตรงนี้คืออะไรอ่ะด้ามมันไว้ทำอะไรโกนหนวดเหรอแปรงสีฟันอีกไหมไม่อยากเปิดแล้วปิดไลฟ์ได้ไหมอ่ะ เห็นคนอื่นได้หมอนได้ผ้าห่มทำไมกูได้แปรงสีฟันวะ อ่ะแปรงสีฟันไม่พอจ้ะอ่ะใส่แมสก็มาจ้ะอันนี้แมสนะจ๊ะ คุมบอเริ่มแล้วรู้สึกเฮ้ยเปิดแอร์ เปิดเหงื่ออ่ะ อันนี้อะไรเนี่ยอูด้งหมูสับอูด้งหมูสับก็มาแต่อันนี้อร่อยอันนี้เคยกินแล้วอร่อย แนะนำอร่อยแต่ต้องใส่ไข่นะอันนี้ต้องใส่ไข่นะจ๊ะ อันนี้อะไรอะไรอ่ะอ๋ออันนี้เป็น ราเมงคิวชูคุรุเมะโพโตมิกิไดให้ ของกินจ้ะส่วนใหญ่จะเป็นของกินกับแปรงสีฟันสงสัยเขาดูดูหุ่นเราเนาะเขาเลยส่งของกินกับแปรงสีฟันมาให้เนาะ อันนี้คือโอ้โห นมจ้านมแท้นะจ๊ะแคลเซียมนมแท้เฮ้ยเป็นกำลังใจให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราหน่อยสิ นี่แคลเซียมนมแท้นะแต่หาที่สุดคือบอก แปรงสีฟันนะอ๋อยังไม่พออันนี้อันนี้อันนี้นอกกล่องนะเผื่อใครอยากได้ ครั้งที่แล้วสั่ง สั่ง น้ำปลาร้านะจ๊ะใครอยากได้พิมพ์มาบอกได้เลยนะพร้อมส่งเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ทานปลาร้านะคะ โหเห็นเห็นสภาพ เอาไหม เอาไหม ยาสีฟัน ยาสีฟัน เห็นสภาพแล้วรู้สึกว่า อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นพุนหรือพีชหรือลูกอมอะไรสักอย่างนึงแหละอ่ะมาแล้วสองของกินมาแล้วสอง อันนี้เป็นเห็ดจ้าเห็ดนางฟ้าทอดกรอบอร่อยดีรสชีสึชีสึ แต่ก็ถือว่าคุ้มไหม ก็เจอในลักษณะแปรงสีฟันห้าแพ็คไม่รู้จะส่งมาทำไมห้าแพ็คประมาณแปรงประมาณสามปีอะสามปีอะยังไม่หมดห้าแพ็คเนาะเพราะว่าราคาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า บาทพอเปิดกล่องสุ่มรู้สึกว่าเอออย่าหาทำ <laughs> อย่าหาทำนะสันๆ กระดาษเช็ดชู่เปียกจ้ากระดาษเช็ดชู่เปียกนะจ๊ะ เอาไปอีกห้าแพ็คจ้าจุกๆจ้านี่ แปรงฟันเสร็จกระดาษเช็ดชู่เปียกเช็ดหน้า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 เสร็จเวลาจะออกไปไหนใส่แมสจ้าใส่แมสเสร็จ กินของไม่พอกินของไม่หมดนี่จ้าเอาถุงครอบนะจ๊ะ ต่อนะจ๊ะอันนี้เป็นข้าวไก่ผักขิงก็มาจ้าแต่ส่วนใหญ่เวลาเห็นกล่องเปิดสุ่มนะเจออันนี้กันเยอะนะไอไอไก่ผักขิงอะไรเนี่ย โอ้มีอันใหญ่มีอันใหญ่ อะไรวะ พ่อนวมใยไหมเด็กหกฟุตจ้าใครมีลูกบอกได้นะจ๊ะส่งได้เลยนะจ๊ะ ผ้านวมไหมใย ใยเด็กหกฟุตจ้า เหลืออีกสองชิ้นนะจ๊ะกับกล่องสุ่ม หนึ่งพัน บาทของเรานะจ๊ะทองไม่น่าได้จ้า ทองไม่น่ามีจ้า หนึ่งพัน นะจ๊ะจุกตรงแปรงสีฟันจ้าละลายซับไปแล้ว หนึ่งพัน นะจ๊ะใส่อะไรก็ได้เอาเข้าใจว่าใส่อะไรก็ได้อันนี้อะไรไม่แน่ใจ มา กี่นะจ๊ะสองอันสุดท้าย ขอให้มีของบันเทิงใจมาบ้างเฮ้อ สองอันสุดท้ายนะจ๊ะ โหอันนี้อันนี้มิดชิดอันนี้เป็นกล่องอย่าบอกว่าน้ำตบนะ อย่างวะ เราคิดว่ามันคืออะไร มันคือมันคือ มันคือกาแฟ โอ้โหนี่จ้ากาแฟแพ็กเกจจิ้งสวยนะจ๊ะ กาแฟจ้ากาแฟนะจ๊ะ แพ็กเกจจิ้งสวยนะจ๊ะ ซี ซี แอล Product อันนี้เป็นกาแฟ Make in จากอินเดีย สุดท้ายนะจ๊ะกล่องสุดท้ายจ้าเดี๋ยวลองดูว่ามันคืออะไร เพราะส่วนตัวก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูก่อน แต่ตอนที่แต่ตอนที่เรา ได้ เอส เอ็ม เอส อะมามาส่งในมือถืออะส่วนตัวรู้แล้วล่ะว่าคงไม่ได้ทองหรอกเพราะว่าเขาเขียนว่า แพ็กเกจคุณกำลังจัดแพ็คให้อยู่นะคะเราก็คิดเอ้าสุ่มจัดแพ็คไม่ใช่แล้วล่ะ ถ้าจัดแพ็คแบบนี้คงไม่ได้สุ่มแล้วล่ะ อันนี้นะจ๊ะมีความมีความบอกว่า ห้ามแตกนะจ๊ะห้ามแตกห้ามตายห้ามหาหมอ coffee cup โอ้โห ถ้าเปิดมาเนี่ยมีความร่วงแบบระนาวระนาวปุบปับปุบปับเนี่ยฮาเลยนะ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นเครื่องอุ่นร้อน coffee แล้วก็มีแก้วค่ะมีแก้วไม่กล้าเปิดเดี๋ยวกลัวแตกน่าจะเป็นเครื่องเครื่องที่บอกว่า ชงกาแฟแล้วเราก็มาตั้งตั้งไว้แล้วแก้วมันก็จะร้อนตลอดเวลา หยิบยากจ้ะอันนี้จ้ะ เป็นไงจ๊ะจากจากเหตุการณ์และเหตุผล วันนี้นะจ๊ะเราไลฟ์สดกันนะจ๊ะในช่องทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube นะจ๊ะอันนี้บอกก่อนนะว่าอาจารย์ใช้ชื่อของคนข้างๆเป็นคน ซี เอฟ ไม่ใช่ชื่ออาจารย์โดยตรงแล้วก็ไม่ใช่ Facebook อาจารย์ในการ ซี เอฟ นะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอันนี้เปิดเพื่อความบันเทิงไม่ได้ไปบูลลี่หรือว่าไปทำอะไรใดๆก็ตามเพราะว่าเขาเขียนไว้แล้วว่าใส่อะไรก็ได้นะจ๊ะต้องคุยกันก่อนนะคะว่าไม่มีดราม่าและถ้าใครสนใจสินค้าชิ้นไหนทักทายมาหลังไมค์ได้นะจ๊ะ สรุปหนึ่งได้แก้วชงกาแฟ สอง ได้เมล็ดกาแฟจากอินเดีย สามได้ไก่ผักขิง ได้เครื่องที่นอน ได้ขนมบ๊วยมั้ง แล้วก็ได้อ่า เห็ดนางฟ้าทอดกรอบกระดาษทิชชู่เปียกห้าชิ้นอ่า ได้ที่คุมอาหาร ได้แมสนะจ๊ะได้แมสนะจ๊ะแล้วก็มีได้เส้นทำอูด้งราเมงแล้วก็มีถุงมือ แล้วก็มี นมกล่อง อันนี้เป็นนมอัดเม็ดของเด็กแล้วก็มีอูด้งหมูสับ แล้วก็ขออนุญาตนะคะโคตรพ่อโคตรแม่กับโคตรพ่อโคตรแม่แปรงสีฟันคือบอกแปรงแม่งสามปียังไม่หมดจริงๆนะแปรงสีฟัน แล้วก็ ขบวนการแปรงสีฟัน เรารู้แล้วว่าเราต้องไปทำอะไรไปใส่บาตรต่อ ขบวนการแปรงสีฟันนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ส่วนตัวค่ะน้ำปลาร้านะจ๊ะเผื่อใครสนใจนะจ๊ะ สรุป หนึ่งพัน กล่องสุ่มฟรีส่งได้ของมาทั้งหมดราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า บาท ส่วนตัวพึงพอใจไหม รู้สึกไม่น่าซื้อ <laughs> ส่วนตัวนะ ไม่น่าซื้อ ข้างๆบอกซื้อเลยซื้อเลย โอ้โอ้ลองลองลองไม่น่าซื้อเพราะว่าเจอยาแปรงสีฟันเยอะ ถ้าแปรงสีฟันตัดไปหน่อยก็รู้สึกเออเออยังพอได้อยู่นะจ๊ะ โอเค ก็ขอทุกคนมีความสุขในการเปิดกล่องสุ่มพิมรี่พาย หนึ่งพัน บาทสุ่มหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนมิถุนาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มแบบไหน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ เน้นนะคะ งดดราม่านะคะ ทุกอย่างมีวิจารณญาณในการรับชมในการซื้อในการบริโภคต่างๆนานานะคะ วันนี้ไปกันก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ